Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านหมอ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงเห็นความสำคัญกับการอ่าน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างยิ่ง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้สนองพระราชดำริ และพระปณิธานแห่งเจ้าฟ้านักอ่านของไทย โดยได้มีนโยบายส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนทุกช่วงวัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมอ ได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมการอ่าน แก่ประชาชนทุกช่วงวัยในรูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมอ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย และคำนึงถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกช่วงวัยอย่างเหมาะสม โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในตลาดและผู้สนใจทั่วไป โดยหลักการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ตามความเหมาะสมอันเกิดพลังที่เข้มแข็ง ในการสร้างวัฒนธรรมการอ่าน ให้กับประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดาร และเพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รถโมบายเคลื่อนที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การอ่านหรือการเรียนรู้ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวาง ทั่วทุกพื้นที่ เพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสการอ่านการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาตนเอง อันเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าของสังคม และประเทศชาติต่อไป กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด เพื่อส่งเสริมให้ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่าน ฟื้นฟู พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนบันทึกการอ่านเป็นประจำ กระตุ้นให้ผู้รับบริการใช้บริการห้องสมุดประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านและการเรียนรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานและปัจจัยที่สำคัญนำไปสู่ความสำเร็จ ของการปฏิรูปการศึกษา สื่อ หนังสือในประเภทต่างๆ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านหมอ มุ่งมั่นส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในรูปแบบที่หลากหลาย เหมาะสมกับประชาชนทุกช่วงวัยอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ หรือวัยชรา ก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ตลอดชีวิต